กลับมาชมกันต่อครับ อยู่กับผมตี๋เล็กสายมัน เนื่องจากว่า รอดูป๋าเจาะแก้จุดสไลด์นะ แกจะไม่ลงมาสักที แต่ฝั่งนี้ครับ เขาเคลียร์ทางเสร็จนี่เขาตักดินยกบุ้งกี๋รอเลย ก็เลยแหม เสี่ยสมชายมาพอดีนะครับ เนี่ย จริงๆอ่ะ หกล้อเหลืออยู่สองคัน สองยอด ยอดอัศวินกับยอดขุนทรัพย์ แล้วทีนี้เสี่ยสมชายมาได้จังหวะพอดี อ้าว จัดไปเลยครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ลื่น ลื่น ใส่ดินเลย เอา ครูไอบอก อยากจัดให้แล้ว อยากจัดให้แล้วก็จัดดีครับ นี่ครับ ดูดิครับ ผลงานฝนตก น้ำท่วมเลย เต็มเลย เนี่ย ลื่น ดินเหนียวลื่น ให้จมไม่จม แต่ลื่น นี่เป็นเที่ยวแรกของตี๋เล็กนะครับ ยอดอัศวิน เอายอดอัศวินลงมา จะวิ่งสองคันกับเสี่ยสมชายแหละ ทีมงานก็แจ้งข่าวไปแล้ว จะมีใครมาก็ตามมาเด้อทีมงาน เถ้าแก่ก็ไม่อยู่สักคนนะครับ เนี่ยเราวิ่งกันเลย เพราะว่าแมคโครนี่เขาอยากทำงานอ่ะ จัดให้ ลื่น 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 นี่ยังเกียร์หนึ่งอยู่ เดี๋ยวหาจังหวะสับสองก่อน จะได้มีแรงส่งขึ้นไป สับสองก่อนครับ โอ้ ได้เฉยเลย เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดครับ ขึ้นได้ครับ ขึ้นได้ แต่ว่า โอ้ย ตุ้มปะตุ้มเป๋เลยครับ ถนนหนทางเละตุ้มเป๊ะ เนี่ย น้ำขัง น้ำขังก็วิ่งครับ ถนนนั้นเป็นดินทราย แต่ในบ่อเป็นดินเหนียว ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเนี่ย อ้าว รถน้ำเขามาเติมอยู่ รถน้ำเขามาเติมอยู่ครับ เต็มหรือยังไม่รู้ รอก่อนรอก่อนเป็นรถน้ำของเทศบาลตำบลบ้านด่านครับที่เขาเอาน้ำมาเติมใส่ถังประปาเนี่ยเพื่อทำผลิตประปา ส่งให้กับ หมู่บ้านนะครับบ้านหนองทับน่าจะหมดพอดีครับ น่าจะหมดพอดีนี่สุดยอดเลยครับ ป๋าแกก็ไม่ลงมานะเพราะว่ามันลื่น ดินติดเท้าต้องใช้ระบบปีนครับ <laughs> ใช้ระบบปีน ไป เดี๋ยวไปดูที่เทพร้อมกัน บ่อดินเราออกได้แล้วนะครับเที่ยวแรกออกได้สบายถึงแม้จะลื่นแต่ว่า สามารถที่จะขึ้นฝั่งมาอย่างปลอดภัย เพราะว่าครูไอเนี่ยเขาเคลียร์ทางให้อย่างดีแล้ว ด้านบนทางขึ้นก็มีอาจารย์วุฒิเคลียร์ให้อย่างดีเหมือนกัน ส่วนที่เทครับเดี๋ยวมาดูกันครับมันก็เละๆลื่นๆหน่อยเราก็จะเทแบบปลอดภัย เนี่ยถนนค่อนข้างเละ นี่แหละที่เท เข้าได้ไหมเท่านั้นเอง หาที่เหมาะๆก่อน ยังไม่มีที่เหมาะ มีแต่ที่น้ำขัง ถ้าลงไปนี่เรียบร้อยแน่นอน ลื่นแน่นอนออกไม่ได้ เดี๋ยวหาที่เหมาะๆก่อน เอาตรงไหนดี ตรงนี้น่าจะได้ นะรอมันตรงนี้แหละ ไม่กล้าลงไปลึกครับ ไม่กล้าลงไปลึก เดี๋ยวดูขาออกว่าจะลื่นไหมแต่ว่าล้อหลังข้างซ้ายเนี่ยก็คือ ร่วงจากถนนนะครับ ได้อยู่ได้อยู่ คราวนี้ก็วุ่นวายกับที่กลับรถแหละ เนี่ยที่กลับรถนี่จะกลับได้ไหมเนี่ยลองดูก่อน กลับแบบปลอดภัยปลอดภัย กลับแบบไม่ลงไปลึก เนี่ยแค่นี้ยังลื่นเลย ก็เดี๋ยวย่ำไปย่ำมาก็น่าจะแห้งเองแล้วครับ สองคัน เที่ยวแรก เสี่ยสมชายมาแล้วนู่น เที่ยวแรกของเสี่ยสมชายครับ แกเอานู่นเลยครับ แกบุกเข้าไปเลยครับเรียบร้อย เรียบร้อยบอกแล้วบอกแล้วว่ามันลื่น ออกได้ เอาใหม่ดิ <laughs> แกเปิดแต่ให้ไปก่อน <laughs> ไอเราก็จะรอดู เนี่ยมันจะเข้าได้ยังไงเนี่ยน้ำขังอ่ะ ผมรอดูก่อนดีกว่า เอานี่เลย <laughs> เอานี่เลยก็ปลอดภัยแล้ว นึกว่าจะเข้าข้างใน นี่ครับ น้ำมันขังครับ มันเป็นดินเหนียว ก็ฝนเพิ่งหยุด <laughs> แดดออกก็เอาเลย มาจัดไป โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับ